รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Kelly Bright Resolution Cream
คุณผู้ชมอยากได้ดิวเด็ดๆของเราแบบฟรีๆไหมคะคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับเราได้เลยนะคะเพียงแค่คุณถ่ายรูปเซลฟี่ขณะชมรายการและท้ายรายการมาตอบคำถามที่เพจ Facebook ของ One Day Special ค่ะคุณอาจจะมีโอกาสได้เป็นผู้โชคดีได้รับดิวเด็ดๆของเราในวันนี้ไปอย่างแน่นอนส่งมาร่วมสนุกกับเราเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้เจอกับรถเมย์แน่นอนใน One Day Special นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราออกมาข้างนอกอีกแล้วค่ะเพราะว่ามาตรการต่างๆตอนนี้มีการปลดล็อกดาวน์ร้านอาหารก็เริ่มกลับมาเปิดดังนั้นวันนี้เชฟอาร์ตของเราเคยมาออกรายการกับเราในช่วงโควิดที่ผ่านมามารังสรรค์เมนูต่างๆให้กับเราวันนี้เราแวะมาเยี่ยมเชฟอาร์ตที่ร้าน Trae 45ค่ะเขารออยู่ข้างในแล้วมาเลยจ้ะ เชฟอาร์ตสวัสดีค่ะนี่เลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
แวะเวียนมาหาที่ร้านกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเคยแบบว่าไปทำเมนูจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เราไปก่อนแล้ว
ครับผม ใช่ ถูกต้องครับผมขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์แวะมา
แวะมาซะหน่อย
เยี่ยมเยียนนะฮะ
วันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อันนี้ผมกำลังทำอาหารพิเศษให้กับคุณรถเมย์เลยครับ
มันคือ
เราน่าจะเคยได้ยิน แกงรันจวนกันอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่อันวันนี้จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวรันจวนให้กับคุณรถเมย์
ใช่ค่ะ
ในเนี้ยก็จะเป็นน้ำซุปดาชิครับ
ค่ะ
เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยห่อปลาโอแห้งแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้เป็นแกงรันจวนปกติแต่ว่าความพิเศษคือมันจะมีความหอมของปลาแห้ง
ปลาแห้ง อ่าฮะ เอาพริก
เพื่อความหอมถ้าใครแบบชอบเผ็ดเผ็ดเลยก็
อ่าฮะ
กัดมันเข้าไปครับ
ค่ะ
น้ำพริกกะปิ
เอาใส่เป็นน้ำพริกกะปิเลย
ใช่ใส่กุ้งให้คุณรถเมย์เลยนะครับ
อ่า ใช้เส้นอะไรอ่ะ
เส้น ฮกเกี้ยนครับผมมันก็จะได้มีความแบบ
หนึบหนึบ
Asian Asian หน่อยๆอ่า
ฮกเกี้ยนหมี่อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
แล้วก็จากนั้นก็เดี๋ยวรอกุ้งสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยทำไมมันทำง่ายขนาดเนี้ย
ทำง่ายง่ายเลยก็มันคือมันต้องเตรียมของอะไรนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายพอเตรียมของเสร็จแล้วเนี่ยมันก็
แต่เวลาไปทำเองทำไม่เป็นไง ใช้เวลาแป๊บเดียว
ง่ายละใช่ใช่
เดี๋ยวเชฟทำเสร็จเราจะไปลองชิมดูเป็นยังไงบ้างคะร้านในช่วงโควิดที่ผ่านมาปิดเหมือนกัน
ครับ จากที่เขาผ่อนปลนแล้วเราก็ เปิดแล้วก็ค่อยๆเริ่มมีลูกค้าทยอยมาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตนะมันก็อาจจะยังไม่เหมือนเดิมมากนัก
ค่ะ Delivery ได้มาทานที่ร้านได้นะตอนนี้
ถูกต้องครับ
เปิดกี่โมงนะคะที่ร้าน
ที่ร้านเปิดตั้งแต่11โมงจนถึง3ทุ่มครับ
ที่ทำอาหารอย่างอื่นไว้ให้ทานด้วยนะคะ
ครับ มีครับ
เดี๋ยวได้ชิมเมนูอื่นด้วยใช่ไหมนอกจากเมนูนี้โอเคแต่อันนี้ทำแบบสดๆให้เราแบบชิมเลย
แน่นอน ครับผม อันนี้
มา
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เชิญทานได้เลยฮะ
ยังไม่มีอันนี้อาหารว่าง
อ๋อโอเคฮะ ใช
น้ำซุปต้องใส่น้ำซุปปลาโอแห้งนะจ๊ะ
่ แล้วก็
อันนี้เอาใส่เพิ่มไป
ตะไคร้เพื่อความหอมครับ
สวยงามและหอมโอเค เสร็จเรียบร้อย
อ่า
เฮ้ยหน้าตาดีมากคุณผู้ชมไปนั่งชิมแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อนะโอเคไปค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมยกไปให้
เอาละค่ะอาหารเรียงรายอยู่ตรงหน้าเราเมื่อกี้เมนูพิเศษที่เชฟทำให้รถเมย์ชิมก่อนเมนูนี้ของคุณเดี๋ยวมันจะไม่ร้อน
ครับผม ฮะ ครับ ดูทรงแล้วเนี่ยคุณรถเมย์น่าจะชอบแบบเปรี้ยวแบบบีบมะนาวลงไปอีกแต่ว่าอยากให้ชิมอันนี้ก่อน
รถเมย์ชอบกินเปรี้ยว
อ่า มันมีความแบบพิเศษตรงที่มันมีกลิ่นอายของความเป็นน้ำซุปญี่ปุ่นอยู่ด้วย
ถ้าสมมุติเราใส่มะนาวลงไปอีกมันก็จะมีความแบบจัดจ้านขึ้นมาอีกเหมือน feel กินต้มยำ
อืม
แบบจัดจ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผมมันมีความนัว ของกะปิอยู่ทั้งความหอมของตะไคร้ข่าใบมะกรูด
ดีเลยอะต้องเอาไปทดลองทำที่บ้านอีกแล้ว เมนูที่เรายังไม่ได้ทำเลยอะ
<laughs> ดีดี <laughs> ถามได้ถามได้เมื่อไหร่จะทำถามมาได้ ครับ
นอกเหนือจากเมนูนี้มีอีกหลากหลายเมนูอันนี้คือ
อันนั้นคือสปาเกตตี้ผัดสามเหม็นครับผม
โอ้ปกติเขากินแต่ผัดสามเหม็นอย่างอื่นไม่มีใส่เส้น
อ่า ใช่
สามเหม็นที่ว่าใส่เหม็นอะไรลงไปบ้างคะ
มีสตอครับ
สตอชะอมแล้วอะไรอีก
ชะอมแล้วก็มีแหนมครับ
โอ้ยคุณใส่แหนม
ใส่แหนมด้วย
มันต้องจัดจ้านแน่เลยอ่ะเพราะว่าเชฟอาร์ตจะเป็นสไตล์แบบทำอาหารรสชาติแบบจัดจ้านถึงใจ
ครับ
มีความได้เคี้ยวกรุบกรอบไง
อ่ามีทั้งกระเทียมแคบหมู เมล็ดสตอด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
กระเถิบไปที่อันตรงกลางอันนี้คือ
อันนี้ทาโกะทอดทาโกะคือหมึกยักษ์ทอดนะครับแล้วก็เสิร์ฟมากับ
ปลาหมึก
วาซาบิซีฟู้ดมายองเนสน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเสร็จแล้วก็ใส่วาซาบิลงไปด้วย
ญี่ปุ่นไทยผสมกันอะไรแบบนี้
ใช่ครับอ่า
ไหนน้องลองอันนี้เผ็ดป่ะคะ
ไม่มากครับคือ
ให้มีกลิ่น
ผมว่าเด็กทานได้อะ
โอ้ว้าว
คือมันก็จะมีความหอมของวาซาบินิดนึงนะครับ
นี่ไงนี่ไง อืมน้ำจิ้มดีมาก
อ่านัวนัวเผ็ดเผ็ดสดชื่นสว่างสว่างหน่อย
อีกหนึ่งอัน
<laughs> เราคิดอะไรไม่ออกก็อยากกินกะเพราแต่ว่าคือก็อยากให้แบบอารมณ์ประมาณว่าเดินเข้ามาถึงแล้วไม่รู้จะทานอะไร
ใช่เออกะเพราไข่ดาวมาอย่างเงี้ย
ทานกะเพราก็ได้แต่ว่าคือกะเพราเราก็คงแบบกะเพราเฉยๆธรรมดาไม่ได้
อันนี้กะเพรามันไม่เฉยยังไงคะ
ไอตัวกะเพราอ่ะรสชาติจัดจ้านเฉยๆแต่
อืมไข่
ไข่เจียวแทนที่จะเป็นไข่เจียวธรรมดา
อืมอืม
เราก็มาทำเป็นทามาโกยากิละกันก็คือจะเป็นไข่เจียวที่มันเป็นลูกกลมๆก็มีความหอมของความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนิดนึงอ่า
อ๋อแทนกลมๆอย่างนี้ อืม
โอเคนะ
รสจัด
<laughs>
อาหารแบบว่ารสชาติแบบจัดจ้านจริงๆใครชอบแบบสไตล์อาหารไทยแบบเข้าถึงมานะแวะเวียนได้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้สามารถที่จะมาทานที่ร้านได้แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
feel มันจะแบบรู้สึกเหมือนเวลามาบ้านไหมมีแบบ
ใช่ครับใช่
มีสวนๆหน่อยมีแบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือจริงๆคำว่าเทรมันแปลว่าต้นไม้
อืม
แล้วก็เลยอยากให้มันเป็นเหมือนแบบอารมณ์ประมาณเข้าเดินเข้ามาในบ้านที่แบบมันมีต้นไม้ เขียวๆดูร่มรื่นร่มรื่นหน่อยนั่งสบายๆ
อยู่ที่
พระราม 9 45 ใช่ครับ
พระราม 9 ซอย 45 นี่เองนะจ๊ะเอาละวันนี้ขอบคุณคุณอานะคะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ของคาวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปทานของหวานแบบว่าอร่อยอร่อยกับร้านน่ารักน่ารักเก๋ๆไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้เลยค่ะไป ฝากร้านกับ One Day Special วันนี้นะคะเราแนะนำร้านแรกเลยค่ะ Curry Roaster หรือว่าคนคั่วแกงร้านนี้เขาก็จะขายน้ำพริกกากหมูรสชาติแบบแกงเลยที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าร้านนี้เขามีถึง5รสชาตินะคะได้แก่รสดั้งเดิมรสฮังเลรสข้าวซอยรสลาบเมืองรสจอผักกาดใครที่อยากจะลองว่ารสชาติเป็นยังไงสั่งซื้อได้เลยนะคะทางเพจออนไลน์ของเขาหรือว่า Facebook Curry Roaster คนคั่วแกงได้เลยค่ะร้านที่2ค่ะขนมจีบซาลาเปาโกบอร้านนี้เนี่ยมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็ดย่างเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยแล้วก็มีติ่มซำหลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะเป็นแบบขายออนไลน์มีบริการจัดส่งในกรุงเทพใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามในเพจของทางร้านได้เลยนะคะ ใครก็แล้วแต่อยากจะฝากร้านเนี่ยนะคะสามารถที่จะเขียนเข้ามาในเพจ Facebook ของ One Day Special ได้เลยค่ะเราจะเลือกร้านมาแนะนำกับคุณผู้ชมในรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะยังไงก็ฝากร้านกันเข้ามาเยอะๆนะคะ สนับสนุนโดย
Kelly Bright Resolution Cream.
ทานของคาวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำของหวานกันต่อที่ร้าน Baker x Florist ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าเค้กอร่อยแถมน่ารักถ่ายรูปสวยด้วยจ้ะ ไปข้างในกันมามามา น้องแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วบอกแล้วว่าถ้ามาย่านพระราม 9ต้องแวะเวียนมาที่นี่เพราะว่าชอบขนมมากๆ แต่เดินมาเห็นข้างในนี้ Strawberry Box
ใช่เป็นเมนูใหม่ค่ะ
เมนูใหม่แล้วก็กำลังแบบว่าฮอตฮิตมากๆ
ใช่ ใช่ค่ะให้พี่รถเมย์ลองทำดู
เยี่ยมมาเปล่าๆไม่ได้ เราต้องลงมือทำเองด้วยนะคะสไตล์การตกแต่งของที่ร้านน้องเป็นแบบไหน
ใช่ ของตกแต่งที่เราใช้ในร้านเนี่ยค่ะก็จะมีกลิ่นอายความเป็นแบบ
อืม
Moroccan หน่อยสีก็จะออกธรรมชาติหน่อยจะมีแบบต้นไม้จะมีแบบดอกไม้แห้งมีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะเป็นแบบไม้เป็นสีโทนสีแบบว่า
อืม อืม
earth tone อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือหือไอตัว Strawberry Box มันมีชื่อเมนูไหม
มีค่ะชื่อว่า Strawberry Fresh Cream ค่ะ
เราจะทำเมนูนี้นี่แหละค่ะ Strawberry Fresh Cream นะคะ กำลังฮิตมากนะ สไตล์แบบเกาหลีมากๆทีเดียว
ใช่
ซึ่งจริงๆมันทำไม่ยากใช่ไหม
ใช่ ไม่ค่ะง่ายมากๆเลยก็คือว่าส่วนประกอบหลักก็คือแค่3อย่างเท่านั้นคือจะมีเป็นตัวเค้กวานิลานะคะแล้วก็
อืม อืมอันนี้ใช่ไหม
ใช่สองก็คือจะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ
อ่าฮะ สตรอเบอรี่สด
ค่ะแล้วก็จะมีตัวครีมค่ะ
โอเค เริ่มทำได้เลย ใส่ถุงมือถุงมือสีน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ ถุงมือเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหยิบสตรอเบอรี่ได้ เราแอบเห็นข้างหลังแล้วว่ามันทำแบบนี้
ใช่
เรารู้ว่าเขาทำแบบนี้ เอ้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็เป็นแบบสี่มุม อย่างนี้ จริงๆกีวีก็ได้เนาะ
ใช่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
กีวีได้ ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้จริงๆคือแบบถ้าเกิดว่าแบบว่าทำทานที่บ้านอย่างเงี้ยเรามีผลไม้อะไรในตู้เย็นแล้วก็มาใส่ก็ได้นะลูกพีชอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม เออ อ่ะ เสร็จปั๊บเราก็จะใส่
ใส่
ครีมชีสลงไปก่อน
ครีมค่ะ อันนี้เราใช้เป็นวานิลามาดากัสการ์ก็จะแบบมีกลิ่นหอม
หอมมาก ใส่ลงไปเลยนะ ใส่แค่ไหนอันนี้
ใช่ค่ะ ใส่สักครึ่งครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ ยังไม่มีสตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใส่ประมาณให้แบบครึ่งลูกสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่พี่เมย์ต้องเขี่ยเขี่ยเข้ามาให้ถึงแบบตามซอกตามขอบเพราะว่าเวลาเราประกอบขึ้นมาเนี่ยมันจะได้แบบ
ได้
สวยงาม
ตรงกลางเราจะใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่หมดได้เลยค่ะใช่
เยอะๆหน่อย
เพราะว่าเวลาเราตักลงไปเนี่ยทุกคำเราจะได้เจอสตรอเบอรี่ ใช่
เสร็จ
ใช่ค่ะแล้วก็ พี่เมย์เอาเค้กนะคะ
อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นเค้กแบบเดียวกับข้างล่างไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราอยากได้ใส่เป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ กดเยอะๆเลยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พี่เมย์ก็เอาครีมราดใช่แล้วก็ปาดให้เรียบนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะแบบตกแต่งด้วยครีมด้วยน้ำตาลสีหรือว่าดอกไม้สดได้หมดเลย
ได้แล้ว ครีมโปะหน้า
อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะ
นี่เป็นนักเรียนที่ดีอยู่นะ
จริงจริง
ยังเป็นนักเรียนที่ดีอยู่
แต่ว่าถ้ามันมีฟองอากาศเนี่ยค่ะก็เติมลงไปหน่อยได้
แล้วเดี๋ยวเราทำอะไรต่อนะคะ
แล้วก็ทีนี้เราก็ตกแต่งหน้าได้ค่ะตกแต่งได้เลยตามใจชอบพี่รถเมย์ม
อะไรบ้างอะ คือจริงๆปกติมันทำอะไรบ้างคะข้างบน
ี สมมติลูกค้าแบบบางทีแบบอยากส่ง message ให้แบบคนที่เอาเค้กให้เขาก็จะแบบ
รักนะอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้น
มีความเปรี้ยวๆแล้วก็หอม
ใช่ใช่
มีกลิ่นกุหลาบอยู่ข้างบนนิดนึงเอาล่ะกินขนมได้เราควรจะเริ่มจากอันไหนก่อนน่ะ
จริงๆคุณเริ่มกับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยมาอันนี้แล้วก็อันนี้
อันนี้จะแบบเบาหน่อยเราเริ่มจากตรงนี้ ถ้าคำขนาดนี้เนี่ย เอาข้างๆก่อน คือสตรอเบอรี่จะมีความเปรี้ยว ตัวเนื้อครีมมันจะมีความหวานนิดนึงแล้วก็มีเนื้อเค้กให้เคี้ยวด้วยดีเลยเอากลับบ้าน
ใช่ใช่
อันนี้ก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงเราควรจะต้องกินอันไหนก่อนดีคะ
เป็นตัวนี้ก่อนค่ะอันนี้ก็คือจริงๆอ่ะแนนเอามาแบบ เล่นให้ feel เหมือนเวลาเรากินชีสจริงๆคือแนนตั้งใจที่จะทำออกมาให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเหมือนเวลาเรากินชีสจริงๆเราขายแยกคืออันเนี้ยเป็นหนึ่งเมนูแล้วก็ตัวชีสเป็นหนึ่งเมนูตัวชีสนี้ก็จะเสิร์ฟกับบิสกิตกับสตรอเบอรี่อยู่แล้วใช่ค่ะ
โอ้ ข้างในเป็นชีสหมดเลย อ๋อจะมาคู่กับอันนี้
ใช่
โอเคต้องมาที่อันนี้ต่อตัวเองใส่มะพร้าวอ่ะ
ใช่จะได้มี texture แล้วก็มีความหอมความมันเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ
ว้าวเขามีของเล่น
เป็นข้าวพองกับมัชเมลโล่ค่ะ ข้างล่างจะมีเนื้อเค้กรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นตัวครีมฮอลลิกส์นะคะ แล้วก็มีเค้กวานิลา แล้วก็ข้างในจะมีช็อกโกแลตกรอบด้วย จะเป็นช็อกโกแลตมอลต์อีกอันนึงอยู่ข้างในเค้ก แล้วก็จะเป็นตัว Rice Krispie ค่ะ
อร่อยใครชอบโทนแบบหวาน ออกหวานหน่อยแล้วมีแบบความหอมของช็อกโกแลตก็เป็นตัวนี้เป็นฮอลลิกแต่ถ้าชอบแบบไปเปรี้ยวก็ไปสตรอเบอรี่เลยค่ะเพราะสตรอเบอรี่จะมีความเปรี้ยวฝากร้านหน่อยน้องแนน
ร้าน Baker and Florist นะคะ ตั้งอยู่ที่พระราม 9 ซอย 41 นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
แวะมาได้เลยนะคะตามที่น้องแนนบอกไปเลยวันนี้ขอบคุณน้องแนนมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะใครที่กำลังรอดิวเด็ดๆของเราต้องติดตามฟังให้ดีเลยนะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษของเรามารออยู่แล้วด้วยค่ะสักครู่เดียว